สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับช่วงนี้ก็เป็นเวลาเอ่อตะเวนค่ำคล้อยลอยแรงนะครับนะมาดูเนี่ยครับ D power มันเป็นเครื่องเสียงตัวเป็นอย่างเอ๋ยเป็นเครื่องเสียงแบบพกพาหิ้วไปหิ้วมาได้เปิดไม่ติดนะครับนะ ผู้ใช้บอกว่าได้ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วแบตเตอรี่ก็ มันก็บ่ติดคือเก่ามันว่าซั่นว่ามันก็เป็นสีเนี่ยอาย อันซอยเบิ่งให้น้องแน่ น้องแคนน้อยนะครับน้องแคนน้อย ช่างวิทย์ เลิงนกทาจะทำการตรวจสอบให้ ว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะครับนะ <laughs> อันพี่น้องเอ้ย มันค่ำแล้วอย่าไปทำงานหามรุ่งหามค่ำแบบช่างวิทย์ แต่เฮ็ดปานนี่มันก็ยังบ่ทันแล้วท่านอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาแกะดูนะครับแกะดู มืออัน <laughs> มือว่าซั่นหมุนน็อตนะครับหมุนน็อตออกสองอันแล้วก็อีกสองอันด้านล่างมันจะเอาออกมาได้นะครับ โอ้ โอ้นะครับหมุนน็อตออกมาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ โอ้ มันเปิดไม่ติดนะครับลูกค้าบอกว่าได้ทำการเบียดเปลี่ยนไอ้เจ้าแบต ผู้ใดไม่เห็นอย่างขวขวขากเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับได้เปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่มันก็ไม่สามารถที่จะเปิดติดได้ อันดับแรกเลยผมก็คิดว่าผมจะเช็คไฟที่แบตเตอรี่ก่อนนะครับนั่นเพื่อนนะ แบตเตอรี่มันประมาณ เจ็ดจุดสี่ โวลต์เนี่ยเพื่อนเนี่ย มันสิแมนบ่เนาะมันจะใช่ไหมนะครับอุ้ย <laughs> นะครับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจัดมุมก่อนนะครับ คือเราต้องวัดไฟจากแบตเตอรี่ก่อนนะครับเพื่อนๆว่ามันมีไหมนะครับถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ไม่มีไฟมันก็ไม่สามารถที่จะเปิดติดได้เช่นเดียวกันนะครับ ประมาณ เจ็ดจุดสี่ ใช่ไหม แปดจุดสี่ เนาะ เจ็ดจุดสี่ หรือ แปดจุดสี่ เออเพื่อนๆนะครับจับกาวไปเส้นหนึ่งกาวตรงนี้นะครับเพื่อนนะ เนี่ยตรงที่มันเป็นเหล็กๆโอ้ยไหลมาเลย ดูนี่ก่อนนะครับ แล้วเราก็มันมันค่ำแล้วนะครับเสียงคู่ๆข้าเขาปิดร้านนะร้านใกล้เคียงเขาปิดร้าน มาวัดไฟตรงไหนครับวัดไฟที่ขั้วแบตเตอรี่เลย ขั้วแบตเตอรี่อยู่ไหนอยู่นี่นะครับเส้นนี้นะครับนะเพื่อนนะ เส้นนี้นะครับนะเส้นนี้นะ นะครับมาดูกันนะครับ มีไฟไหม มีไฟไหม มีไฟโอ้ยมันบ่มีไฟ ปานนั้นคือว่าเปลี่ยนแบตมันคือบ่มี เอาอีหลีเด้ เปลี่ยนแบตแล้วทำไมไม่มีไฟ เดี๋ยวดูก่อนนะครับแบตเตอรี่มันอยู่อีกข้างหนึ่งนะครับ โอ้ลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนแบตแล้วไม่เห็นมีไฟเลยนะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้นะ โอ้ยดูก่อนเด้อ แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่สองก้อนสองเซลล์ เซลล์ละ สามจุดเจ็ด โอ้ โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าทำไมแบตเตอรี่ไม่มีไฟนะครับ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน หรือลูกค้าอาจจะไม่ได้ชาร์จมานะครับ ผมว่าต้องไม่ได้ชาร์จมาแน่ๆเลยเพราะบอกว่าเปลี่ยนแบตใหม่นะครับ เช็คไฟจากแบตเตอรี่นะครับ โอ้โหเห็นไหมครับโอ้ มีไฟนะครับมีกระแสไฟมีแรงดันนะครับ โอ้ จักสิตื่นเต้นนี้ยังกระดอก็คือแบตเตอรี่มีไฟนะครับเพื่อนๆแบตเตอรี่นี้มีไฟนะครับนะสองก้อนนี้มีสองเซลล์นี้มีไฟนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าในส่วนของการที่ออกจากในส่วนของ บี เอ็ม เอส นี้มันจะมีไฟไหมนะครับ ต้อง เอาเทปพันสายนี้ออกก่อนเนาะ โอ้ขอจะเอาเทปพันสายออกเห็นยัง โอ้ โอเคเลย ตรวจสอบนะครับไอแผงวงจรที่เพื่อนๆเห็นนั่นก็คือ บี เอ็ม เอส นะครับนะ บี เอ็ม เอส นี่เขาจะคอยตรวจสอบว่าแรงดันแบตเตอรี่นี่เหลือเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ควบคุมการชาร์จด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชาร์จเกินเขาจะตัดนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่เขายอมรับได้เนี่ยเขาก็จะตัดเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้งานจากพลังงานจากแบตเตอรี่ไปจะหมดแล้วเนี่ยแบตเตอรี่พวกนี้มันจะชาร์จไม่เข้านะครับเพื่อนๆนะ เพื่อเป็นการถนอมแบตเตอรี่นั่นเอง มีไฟค่อยวะเนาะมีไฟให้ค่อยไหมนะครับเดี๋ยวดูนะครับนี่ไฟออกจากแบตเตอรี่นะครับเราวัดที่แบตเตอรี่โดยตรงเลย เห็นไหมเห็นไหมเจ็ดกว่านะครับแล้วไฟออกมาไหมครับไฟออกมาไหมนะครับไฟออกมาก็คือนี่ครับเส้นนี้นะเส้นนี้นะครับเพื่อนครับ โอ้มีไฟแล้วเอามันคือบ่มีไปสอดไปตั้งพูน เจ้าลืมเสียบบลิงได้เนี่ยไอ้ ข่อยดึงออกมาหนึ่งหันข่อยก็บ่ได้ถอดคอนเน็กมันได้ล่ะ <laughs> เอาใหม่นะครับเพื่อนๆ เฮ้ จังซี่ละ การทำงานก็แบบนี้แหละ เสียบเข้าไปนะครับเสียบเข้าไปใหม่นะครับเพื่อนๆเสียบเข้าไปใหม่นะครับ เอาหานาทีละบ้าที่สุดเลย ห้านาทีแล้วนะครับ ห้านาทีแล้วผมยังไม่ได้หนีจากแบตเตอรี่เลย บ้าที่สุดเลย นะครับเรามาเช็คไฟจากแบตเตอรี่โผล่มาทางนี้แล้วหรือยัง ไม่มานะครับไม่มาเลยไม่มาเลยนะครับนะเราปิดเครื่องนะครับปิดเครื่องก่อนนะครับปิดเครื่องก่อน ปิดเครื่องแล้วมาไหมครับมาไหม โอ้ไม่เห็นมีมาเลย จะบ้าตาย ทำไมไม่มีไฟจากแบตเตอรี่ฮะถอดออกมาแบบนี้ โอ้โหมาลองวัดดู ดูนะครับนะเพื่อนนะเดี๋ยวดูนะครับโผล่ไหมครับ โอ้ยยาไอ้สายมันขาด ยาไอ้เอ้ยสายขาดได้นี่ จะบ้าตาย จะให้ผมทำงานง่ายอย่างนี้หรือ นะครับดูสายเส้นนี้นะครับไม่มีพลังงานจากแบตเตอรี่โผล่มาด้านนี้เลยนะครับทั้งๆที่ในส่วนนี้ก็เสียบเข้าตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมจะแกะต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ มาดูกันครับเนี่ย โว้ย อย่างเนาะ โอ้มีสายนะพี่น้อง สายอยู่พี่ โอ้ยก็คุณไม่ได้ต่อสายให้ผมเลยนะครับนี่ไง โอ้ยในในในตู้ไม่มีอะไรนะครับเพื่อน ไม่มีอะไรเลยนะครับมีแต่ดากลำโพงนะครับ ไม่มีนะครับ <laughs> เดี๋ยวสายเส้นนี้ เห็นทำเป็นแบบนี้มานะครับเพื่อนๆครับ อืมผมคงจะต้องต่อสายนี้ก่อนให้ไฟไปโผล่ด้านนู้นก่อนนะครับเพื่อนๆครับ สุดยอดจริงไหม แล้วทีนี้ตะวันมันก็ค่ำคล้อยถอยลงอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวเชียว ทีนี้นะครับสายตัวนี้นะครับมันจะสั้นเกินไปเห็นสายมันขาดอยู่นะครับผมก็จะผมก็เอาสายมาต่อนะต่อต่อเพื่อให้มันยาวขึ้น มันจะได้สะดวกเราในการที่จะทำอะไรนะครับนะ ก็คือแดงก็ต่อแดงเลยดำก็ต่อดำมันเลยนะครับนะ <coughs> เครื่องนี้มันจะเป็นยังไงนะครับนะ เราก็วัดแรงดันไฟนะครับจากแบตเตอรี่นะครับตรงขั้วต่อตัวนี้นะครับเพื่อนๆนี่บวกอยู่ด้านนี้นะ ก็เอาบวกใส่เข้าไปนะครับ แล้วทีนี้ก็ค่อยไปดูในส่วนด้านนู้นนะครับว่าไฟมันจะไปโผล่ไหมนะครับ เพื่อนเพื่อนยังไม่เข้าใจนะครับเพื่อนจะได้ตามได้สำหรับผู้สนใจใหม่นะครับแล้วก็ต่อเข้าไปนะครับแบบนี้นะโอ้มีไฟเข้าแล้ว
A U X mode.
ห่วยตกใจเบิดเว้ย ห่วยไฟเข้าเลยได้บัดนี้โอ้ไฟเข้าแล้ว โอ้ยหลงมุมมั้งนี่ อันนี้คืออาการตากแดดนานนะครับเป็นเวลาโดน โอ้ยไปเปลี่ยนแบตมาไฟไม่เข้าก็เพราะว่าหนูกัดสายมันใช่ไหม หนูมันเข้าทางไหนคือสิเข้าได้หนูจริงไหมครับ ถ้าถ้าเกิดว่ามีเสียงดังนะก็แสดงว่ามันสายขาดนะนะเอาจริงอะ ตัวนี้ต้องติดกาวด้วยนะครับ
Play by U S B drive.
อ้าวใช้งานได้นะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับ นี่มันมองไงปะนี่นะ นี่สายนี้มันหลุด สายพวกไฟพวกอะไรพวกนั้น สายรีโมทอะไรพวกนั้น สายลำโพงเล็กพวกนี้
โอ กะพ่อมาเบิดสุแนวแล้วบ่แม่นบ่
อ๋อมันเป็นมันเป็นอาการที่ง่ายมากกวนใจที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ
A U X mode.
ก็แสดงว่าในการเปลี่ยนแบต หลงทางสิครับแบบนี้ น่าจะหลงทางเนาะโอเคนะครับช่างวิเรื่องทาพา เพื่อนๆนะครับมาดูการเช็คการไล่สายอะไรต่างๆนะครับจนได้รู้ว่าในส่วนนี้ หนูกัดสายนี่ครับ กระจอก บางคนก็บอกกระจอกมันก็อย่างนั้นนะครับคือการเช็คการเสียมันก็เป็นแบบนี้แหละนะเพื่อนนะ บางทีมันก็มีง่ายบางทีมันก็มียาก บางทีเราก็งงว่าเออว่าทำไมไฟไม่มาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็อย่างนี้แหละนะเพื่อนนะ ก็ ลองดูนะครับ มัน ง่ายอยู่ แต่ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆยังไม่รู้ว่าจะเช็คตรงไหน มันก็จะเป็นการงงตาแตกอยู่นะครับท่านเพื่อนมาเห็นแบบนี้แล้วเพื่อนๆก็ลองพิจารณานะครับการเช็คไฟ เอ่อตั้งแต่แบตเตอรี่มาจนถึงด้านหน้าก็เช็คแบบนี้กันนะครับเพื่อนๆครับนี่ก็ค่ำมืดแล้วเดี๋ยวผมต้องเป่าฝุ่นแล้วก็ทำความสะอาดแถวลำโพงพวกนี้ ก็จบนะครับเดี๋ยวผมจะต้องโทรบอกลูกค้าก็คงจะเป็นในส่วนของวันรุ่งขึ้นนะเพราะเดี๋ยวนี้มันมืดแล้ว นะครับ เอ่อค่าซ่อมก็ เอ่อธนบัตรใบละ หนึ่งพัน ได้ทอนนะครับนี่ได้ทอนนะครับ <laughs> โอ้ยเป็นตะเบิดหลาย